โอเคครับ สวัสดีครับ มาตามกันต่อครับ ตอนนี้ซานี่ได้ทำทางการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการลากนะครับพี่น้อง จัดแจงพื้นที่นิดนึงครับ เพื่อให้เป็นการสะดวกสบายในการลากเนาะ ซานี่ ต้องระมัดระวังด้วยครับ เพราะว่าดินกับน้ำค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากครับ เนาะแมคโครลากตรงนี้เลยบ่ ตรงนี้เลยมั้ง มาลุ้นกันต่อครับ กับภารกิจกู้เจ้า เอส เค สองร้อย นะครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ขอให้ขึ้นด้วยดีครับ แล้วก็ปลอดภัยนะพี่น้อง เหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ เสียหายหลายแสนนะครับนี่ เอออ่ะ เดี๋ยวทำการยกต่อแล้วครับ ลุ้นกันต่อครับ เออไปแล้วครับ อู้ โอ้ไม่โคดึงแรงเลย เออ ซานี่ดึงถ้าตัวเองไหลมาเลยครับ อันตรายครับ ถ้าล่วงไปอีกคันหนึ่งนี่ โอ้โห สวยซ้ำซ้อนเลยนะครับ เอา คนหนึ่งบอกพอ คนหนึ่งบอกลากครับพี่น้อง เอา ว่ากันไป เอา ยกได้ไหมงานนี้ เขาจะยกกลางเลยเหรอ ขยาย ขยับขยายพื้นที่ครับ เปลี่ยนที่เกาะสลิงนะครับ อาจจะยกลอยไปเลยนะครับ ไม่มีพื้นที่ที่จะเดินไปเพื่อที่จะได้เห็นภาพโดยรวมนะครับ อยู่ได้ตำแหน่งนี้ครับที่เห็นภาพได้ เยอะๆหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่ามีแต่น้ำเลยครับพี่น้อง เออตรงนี้มี ตรงนี้นิดนึงครับ ก็เป็นการลงขุด แต่งขอบสระหลวงหรือเปล่าเนี่ย ก็เลย ดินสไลด์ครับ อุบัติเหตุครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะเกาะสลิงแล้วเขาจะทำยังไงครับน่าจะยกเลยหรือเปล่า เดี๋ยวให้เขามัดสลิงใหม่แป๊บนึงครับ นี่ครับ อดใจรอครับติดตามกันไปเรื่อยๆครับอยู่ด้วยกันครับพี่น้อง อย่าเพิ่งหนีไปไหน ตอนนี้ก็โผล่ขึ้นมาเยอะแล้วครับแมคโคร ซานี่ก็กำลัง เคลียร์ทางครับ ไว้สำหรับวางเจ้า เอส เค สองร้อย เพราะว่าเห็นว่าจะยกเลยครับ ยกขึ้นมาตั้งตรงนี้เหรอพี่น้อง โอ้ ยกเลยเหรอ จะยกเลยครับ ซันนี่ก็อ่ะ ช่วยช่วยเหลือกันไปครับ แต่ซันนี่ก็จะเป็นเจ้าของเดียวกันกับเจ้า เอส เค สองร้อย นี่นะครับเจ้าเดียวกัน โอ้ระวุ่นระเวียเลยพี่น้องอนอัวครับตอนนี้อนอัวอีหลี อนอัวมากเลยครับ ผูกสลิงครับเกาะสลิงหน่อย จะยกลอยเลยนะฮะ ยกแล้วครับ โอ้ต้องหาพื้นที่หน่อยครับ ดูดูคนหาเรื่องดูคนหาเรื่องดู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 ทำดูทำโอ้ยยังไม่อยากเปียก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นสงกรานต์
พี่เห็นรถ
เฮ้ยไปไหนต่อเนี่ยไปไหนต่อลูกพี่
กระบะ
ไปบ้านอยู่ไหน อ้าว
ต่างคนต่างจะแยกย้ายนะนี่เอาขึ้นเสร็จนี่
โอ้ ย
วันนี้ป๋าชาติเจริญทรัพย์ก็มาครับ
ไปไปร้องเพลงบ้านพี่เปล่า ร้องเพลงบ้านป๋าไหม
คาราโอเกะ
โอ้ยจัดหนักเหรอ
จะ
นิสัย เออ สงกรานต์ไม่ไม่พักไม่ผ่อนนะจัดอย่างเดียวเลยนะ
มีเซลครับมีเซลป๋าชาติ
เอาโอ้ดำคลีนนะ โอ้อารมณ์มาด้วย
อ่ะเดี๋ยวทำการยกแล้วครับ ยกครับพี่น้อง เอ้ยเอ้ย แหม ใช้สานี่กดครับ ขึ้นแล้วครับ ไม่งั้นลอยครับ ต้องใช้สานี่กดช่วยครับไม่งั้นลอยนะพี่น้อง อู้ ยี่สิบตันครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับยกเลยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เอาเอา เฮ้ยชนชนชน เฮ้ยโดนขาเครนหรือเปล่าครับ วางครับ โอ้ไปได้ครับ ต้องอาศัยประสบการณ์คนขับเครนด้วยครับ โอ้เครนนี้หน้าลอยนะครับต้องใช้ซานี่ครับ ช่วยกดไว้ ซานี่ก็ลอยแล้วครับ วางก่อนครับวางก่อนวางก่อน โอ้กระจกแตกเหรอ โดนกระจกแตกไปหนึ่งบานครับ แค่หัวสลิงไปโดนนะครับกระจกแตกเลย อ่ะบานเล็กไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอารถขึ้นมาได้ก่อน <laughs> เอ้ยจะปลอดภัยแล้ว <laughs> มีโดนกระจกนิดนึงครับ กระจกแตกครับหัวสลิงมันล้มไปโดนนิดเดียวแตกเลย เออ อ่ะแต่จะยกอีกครับ เอาขึ้นไหม ใช้ซานี่ไปกดฝั่งนู้นให้ครับ
ลบครับ ลบเด้อลบเด้อ
ลบเด้อป่าชาติเจ้าจะได้เอารถเคียนมายกเจ้าออกอีกด้วยนี่ <laughs> ยกครับ ลอยแล้วนะครับ
สีไม่ขึ้นครับ ยกลอยไปประมาณเกือบเมตรนะครับ
โอ้ ยี่สิบตัน
ยกแข่งครับ
ไปได้ครับ โอ้โอ้คนกันสิตกน้ำ
โอ้มาถ่าย
นี่อันนี้จะเมตรประมาณ
ปั๊บ
มาถ่ายรูปไป
<laughs>
เมตรกว่า
ว่ามันหนักดินดิ
เพราะมันหนักดินหนักดิน
เมื่อกี้มันมันเกาะดินไว้ด้วยหรือเปล่า
บอกด้วยต้องลาก อ่ามันต้องยกยกอย่างนี้
มันยกแล้วมันสวิงไม่ไปอ่ะเมื่อกี้มันไม่พ้นดิน
เอ่อตีไปเลยยี่สิบตัน ยี่สิบตันแล้วไอ้กาโต้ตัวนี้กี่ตัน กาโต้แบกได้สี่สิบห้าตันสี่สิบห้าตันแต่ว่าน้ำหนักเขาอยู่ น้ำหนักตัวรถมันแต่ว่าเขาสามารถ สี่สิบห้าตันสามารถยกได้ ถ้ายกปลายชาติขึ้นเบี่ยงได้ไหม ได้
ยกแล้วครับ จะยกลอยเลยนะครับแบบนี้ ลงแล้วครับ ขนลงครับแต่จะยกรถขึ้นครับพี่น้อง อุ้ย เอาเอาเอา ยกลอยมาเลยครับยกมาเลยครับ เป็นกำลังใจให้ครับลุ้นครับพี่น้องเอาใจช่วยครับ โอ้มาแล้วครับ เอาเอา มาครับ ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม เสียเซฟครับเมื่อกี้ก็ เห็นว่าจะให้ช่างมาซ่อมบำรุงอยู่นี่เลยนะครับ น่าจะเอาไว้ตรงนี้เลยครับ เออจะเหวี่ยงไว้หาเครนไหมครับ ขึ้นมาจากน้ำแล้วครับ เจ็ดร้อยครับ ต้องเอาบุกี้ลงน้ำครับไม่งั้นค้ำลอยอยู่เงี้ยครับ แจ๋ว ดีแต่มีน้ำพอดีครับมีหลุมพอดี เออแจ๋วเลยครับ โอเคครับ โอเคครับ ปลอดภัย น่าจะจบนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ครั้งนี้กับการกู้เจ้า เอส เค สองร้อย Super นะครับ เซฟนะครับ ก็ปลอดภัยครับ อืม มีกระจกบานหนึ่งแตกครับ โดนหัวสลิงก็ไม่เป็นไรครับ เอารถขึ้นมาได้ก็ถือว่าดีแล้วครับผม เนาะ เรียบร้อยแล้วครับ น่าจะถอดสลิงถอดอะไรแล้วก็ เสร็จนะครับ อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผม ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ